หลังเสร็จสิ้นการประชุม จี เจ็ด ที่เยอรมนี ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดแห่งอินโดนีเซียขึ้นรถไฟไปยูเครน เยือนเมืองเอียปิน พื้นที่ที่ถูกรัสเซียโจมตี
Wali Kota.
พบโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครน ชูประเด็นความร่วมมือแก้ปัญหาวิกฤตขาดแคลนอาหารทั่วโลก
Dicapai, saya tetap sampaikan pentingnya
ย้ำความสำคัญการหาทางออกด้วยสันติ
penyelesaian damai dan spirit perdamaian.
และพร้อมนำสารจากผู้นำยูเครนไปส่งให้กับวลาดิเมียร์ปูติน
Walaupun
ประธานาธิบดีรัสเซีย
На переговорах сьогодні ми приділили увагу усім ключовим питанням глобального порядку денного. Передусім маємо зробити все можливе, щоб зняти російську блокаду українських морських портів і відновити аграрний експорт з нашої держави в повному обсязі. Росія шантажує світ голодом, вона заблокувала постачання продовольства з України, яке відігравало стабілізуючу роль для світового ринку.
โจโกวิโดโดทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารนำข้อความจากยูเครน ส่งถึงวลา
Россия ждет на увеличение успешное место по поставкам этого продукта на мировой две тысячи двадцатом.
ดิเมียร์ปูติ น ปูติน ระบุ พร้อมตอบสนองข้อเรียกร้องอินโดนีเซียและชาติพันธมิตรในการส่งออกปุ๋ยและ เคมีเพื่อการเกษตร
Военные власти заминировали.
ปัดรัสเซียไม่ได้ปิดกั้นช่องทางการส่งออก วิกฤตอาหารโลกเกิดจากยูเครนและชาติตะวันตก
Украинские военные власти заминировали подходы к своим портам, и никто не мешает им разминировать и выводить оттуда суда с зерном. Мы гарантируем обеспечение безопасности.
ท่ามกลางแรงกดดันจากชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐให้ขับรัสเซียออกจากการประชุม จี ยี่สิบ โจโกวิโดโดเลือกเชิญทั้งสองผู้นำรัสเซียและยูเครนเข้าร่วมการประชุมที่บาหลีปลายปีนี้
За незмінну
ผู้นำยูเครน
підтримку суверенітету
ตอบรับคำเชิญ แต่ระบุว่า
російської держави в Києві.
ต้องดูสถานการณ์ ว่าจะเดินทางไปร่วมห
Усі маємо зробити все можливе, щоб
รือประชุมผ่านออนไลน์
зняти російську блокаду.
ขณะที่รัสเซียยังไม่ตอบตกลงระบุเพียงว่าจะให้คำตอบเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ย้ำว่าการพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจ ทำไม่ได้หากไม่มีรัสเซีย
Западные страны, не желая признавать ошибочность своего экономики, еще раз, Россия была и остается
โจโกวิโดโดเป็นผู้นำชาติอาเซียนคนแรกที่ได้พบ กับทั้งสองผู้นำท่ามกลางสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน
российского зерна, усложняя страхование перевозящих зерно сухогрузов.
ผู้เชี่ยวชาญมองบทบาทการทูตอินโดนีเซีย
Однако западные страны, не желая признавать ошибочность
ในเวทีโลก
แต่ถ้าเกิดเรามองแบบว่าด้วยด้วยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องของแบบ geopolitics ก็ถือว่าอินโดนีเซียเล่นบทบาทค่อนข้างค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างแบบ consistent ก็คือเขาก็ยึดหลักแบบนี้มาตลอด แล้วก็มีคนถามว่าเออแล้วไอ้นโยบายแบบนี้เนี่ยหมายถึงท่าทีของโจโกวิโดโดเนี่ยซึ่ง เขาเขาก็ไปทวีต ในทวิตเตอร์ของเขาด้วยใช่ไหมคะว่าหยุดสงคราม แล้วมันก็กลายคือพอเป็นประธานาธิบดีทวีตเนี่ยมันก็จะส่งผลค่อนข้างค่อน ข้างเยอะเนาะ
Walaupun masih sangat
คนก็
sulit
ถามว่าเอ๊ะไอ้แบบนี้เนี่ย
dicapai, saya tetap sampaikan.
มันไป ทำลาย norm ของอินโดนีเซียที่เคยใช้มาตลอดหรือเปล่าเรื่อง independent และก็ active อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีนักวิเคราะห์นะคะออกมาบอกว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมัน ไอ้คำว่า independent เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นกลางอย่างเดียวนะคะ ก็คือ คนก็มองว่าไอ้การที่ออกมาพูดว่าต้องหยุดสงครามไม่ใช้ความรุนแรงเนี่ยมันเป็นการเลือกข้าง แ ต่เขาก็บอกว่าโอเคมัน
Что касается пшеницы,
ไม่ใช่
Россия надежно удерживает
อาจจะเป็นท่าทีที่ไม่ได้เป็นกลางหรอกแต่ถามว่าเลือกเลือกข้างไหมเขาบอกเขาคิดว่ามันไม่ใช่การเลือกข้าง ก็คือเป็นการที่ทำตาม ข้อตกลงกฎเกณฑ์กฎหมายระหว่างประเทศของสหประชาชาติ ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกอันนั้นนะคะ
นักวิเคราะห์จากสถาบันนโยบายการต่างประเทศ ประเมินว่าไม่แปลกที่โจโกวิโดโดชูปัญหาปากท้องในการพูดคุย
Ya, saya didampingi oleh Wali Kota
เพราะเป็นเป้าหมายที่บรรลุได้ง่ายกว่าการผลักดันให้ยุติสงคราม
Delhi melihat
ความสัมพันธ์รัสเซียและอินโดนีเซียมีมาเกือบ แปดสิบ ปี เพราะสหภาพโซเวียตเป็นประเทศแรกๆที่สนับสนุนการประกาศอิสรภาพของอินโดนีเซีย ภาพซูการโน ประธานาธิบดีคนแรกของอินโดนีเซีย ต่อบุหรี่กับนิกิตาครุชชอฟ เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งสหภาพโซเวียต สะท้อนความสัมพันธ์สองชาติเป็นอย่างดี อินโดนีเซียเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด แนวทางดังกล่าวไม่ได้จบไปพร้อมกับสงครามเย็น แต่กลายเป็น ส่วนหนึ่งของการทูตอินโดนีเซีย
Dan saya sampaikan kesiapan saya untuk
ที่เรียกว่าเบบัสแอคทีฟ เน้นความเป็นกลาง
kemanusiaan selalu menjadi prioritas politik luar negeri.
และไม่อยู่ภายใต้ชาติมหาอำนาจใด ซึ่งหากทำสำเร็จ อินโดนีเซียอาจจะกลายเป็นผู้นำการทูตของอาเซียน และเวทีการเมืองโลก ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน
Керівництво російської зараз.